สวัสดีท่านผู้ชมชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับเห็นภาพอย่างนี้แล้วคนคงจะรู้นะครับว่าเป็นเกมอะไรนะครับนั่นคือเกม The Walking Dead นั่นเองนะครับโอเคหลัง ซีรีส์มันผมก็ดูมาแล้วแต่มันไม่ได้เป็นภาคไทยครับเป็นซับไทย โอเคละก็เริ่มกันเลย เกมนี้เห็นพี่เอก Heartrocker เล่นนะครับผมก็เลยอยากเล่นดูนะครับ เฮ้ยรีบๆเริ่มดีเว้ย อยากเล่นละอยากเล่นละ มงคลเมเจอร์ภูมิใจเสนอ The Walking Dead ให้เสียงภาษาไทยโดยต่อสเลเยอร์ เอาละครับนี่คือวันแรกนะครับ A New Day นะครับเป็น วันใหม่ นะครับเราก็ถูกจับ โอเคครับ เราชื่อลีนะ โหมองตาด้วย จะพูดอะไรดีวะ เงียบ เงียบ
Well, I reckon you didn't do it then.
เงียบอีกโห มีให้ตอบนะครับเราก็ ทำไม ยังไงดีวะ กูจุดจุดจุดครับ เหมือนพี่เอกไม่มีผิดครับ มาจุดใส่กูอีก
Nope, definitely not. You know, I've driven a bunch of fellas down to this prison. Lord knows how many.
ยอมรับซะเถอะว่ามึงเป็นคนทำ
Usually it's about now I get the I didn't do it.
โอเคครับ not for me แม่งเลย
Not for me.
'Cause guys in your position already said it enough.
เล่น โอ้โหเมาส์เร็วซะด้วย โอ้โหเมาส์เร็วว่ะเฮีย โหเมาส์เร็วเมาส์เร็วโอ้โห เมาส์เร็ว จ้องตาครับ
I followed your case a little bit, you being a Macon boy and all.
บอกว่าอะไรนะ เฮ้ยอ่านไม่ทันแม่ง so you เฮ้ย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 เหี้ยจุดจุดจุด
It's not every day a fella from Bibb County goes off and kills a state senator.
It's not every day
That's
เกิดเหตุนะครับ มึงไม่กลับไปช่วยเขาหน่อยอ่ะ เฮ้ยดูเหมือนให้ กดดูอาวุธด้วย
Any of that seem important to you?
All of it. But that box never shuts up. Sit in this seat and pay too much attention and you'll drive yourself crazy.
อะไร นะ ทั้งหมด แต่ทั้งหมดอยู่ที่กล่อง อะไร
I got a nephew up at UGA. You teach there long?
ไอ้ก๊อต โอ้โห
Going on my sixth year.
You meet your wife in Athens? You want to know how I see it?
โห มองด้านข้างได้ด้วยครับ เซอร์
Sure.
เชื่อ โอเคฮะ จะเงียบทำมะเขืออะไรครับ
Regardless,
กูเหงานะ
could be you just married the wrong woman.
เรา fuck you เงียบ นะครับ เกิดเหตุที่ โรงเรียน กูมั่วครับอย่าเชื่อผมมากนะครับก็ ผมมั่วนะครับ อย่าเชื่อผมมาก อ่ะมันเราก็ดูปืนมันอี กรอบนะครับ
You'll have to learn to stop worrying about things you can't control.
เอ้ยโอ้โห
I'm driving this man once. He was the worst one.
ดูเหมือนว่า
He wouldn't stop going on about how he didn't do it.
มึงรีบๆเฮ้ย
And I'll be forced to zap him otherwise.
แม่งขับไม่มองทางเดี๋ยวรถก็ คว่ำหรอก
So he stops, and having exhausted all his options, he starts crying out for his mama.
เฮ้ย อยากเล่นแล้ว
Mama, it's all a big mistake. It wasn't me.
ต่อไปครับแมน
Man.
Man? <laughs> Not even close.
กู
They caught the fucker red-handed,
ไม่เชื่อ กูบอกว่ากูแมนไม่
stabbing his wife, cutting her up as the boys came through the door.
เชื่อ ไอ้เหี้ย มึงว่ากูเป็นเกย์ใช่ไหม
He sits in my car screaming bloody murder that it wasn't him. I think he actually believed it himself.
นะครับ เฮ้ยบัตร
It goes to show, people will up and go mad when they believe their life is over.
เฮ้ยกูอยากเล่นแล้วนะ เว้ย
I got another good one for you. This one's a little bit less depressing and a bit more hilarious, if I do say so.
กูบอกแล้ว ว่าถ้ามึงไม่มองทางมันก็จะโอ้เชี่ย
This other
เหี้ย กดไม่ทัน แม่งกิ้งหลายตลบ เหี้ย แม่งหลายตลบชิบหาย ก็ ลืมตาขึ้นมาตื่นขึ้นมาแคะขี้ตาล้างหน้าแปรงฟัน ก็หลับอีกครั้งนะครับ ตื่น มืด มันก็มืดนะครับมา รีบๆเมื่อไหร่คืนนี้จะเช้า ตื่นครับตื่น อ้าว อ้าว
Oh,
โอ้เชิต
shit. Thirsty.
ดูเหมือนจะล็อกนะครับ
Ah! Fuck.
ฟัก
Leg.
ขาฉัน แม่งเอ้ยขากูมันบอก ฮะเราก็ เฮ้ยเมาส์เร็วๆว่ะ
Hey! Hey, officer!
เฮ้ย
Are you all right?
เฮ้ย officer
I'm still cuffed back here!
มึง ยัง มึงเฮ้ย มี ปืนอะ
Why the hell did he have his gun out?
ตรงนี้นะครับ ยัน กระทืบ ถีบ อีกครั้ง โห เมาส์เร็วอ่ะ ไม่ชอบเลย ปรับยังไงวะ โห เมาส์เร็วมากเลยครับ ตอนนี้ อยากบอกว่าแม่งเล่นยากที่หาย
I need to drag myself out that window.
ครับ โอเคครับ กด2ไป ไป กิ้งหลายตลบตกมาแค่นี้ครับ ดูเหมือนว่านะครับ ผมว่าแม่งต้องไปเอาปืน ก็ต้องเดินไปแม่งเดินช้าอ่ะ อยากรู้จริง บอกตรงเลยว่าเดินแม่งช้า นะครับ เราก็ จับ ปืนได้ไหมครับ ทรมานเหลือเกินนะ การจับปืนมันทรมาน
Exit.
มันไม่มีกระสุน
It'll be easier to carry with these cuffs off.
บ่องตรงนะครับ หยิบกระสุนก่อนได้ไหมครับ การหยิบกระสุนนี่มันก็ลำบากนะครับ เฮียผมว่าต้องไปไขคุณ
Officer?
ออฟเซอร์
Damn.
God damn
Officer?
โอเคครับ เราก็ <laughs> เดินไปนี่ผมกลัวนะ เฮ้ย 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 เหมือนว่า เอา ไม่ลังเลแล้วครับ การหยิบนี้มันไม่ลังเลมาก แล้วก็ไข แล้วก็หลุด เยี่ยม เฮ้ย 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 ฮึบ เรียบร้อยครับ เราก็ไข ยังจะให้ไขอีก โอเคฮะ เราก็ ไขอีกข้างเนี้ย ไขนี่แล้ว โอ้โห มีเซฟด้วย น่าหายใจอะ เฮ้ย ไอ้เหี้ย เหี้ย ตกใจ อุ้ย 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 ถอยหลังมา ถอย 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 เร็ว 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 ปืน ปืนอะ กระสุนมีละ หรือปืน ปืน ปืนนี่เฮ้ย เก็บ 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 ใส่ลูก ใส่ โอ้โห ยังจะหลุดอีก โอ้ย เหี้ย เฮ้ย เมาส์ แม่งเมาส์เร็ว หยิบ ใส่ครับ เฮ้ย กูรอเวลานี้มานานแล้ว กูรอเวลานี้มา นานแล้ว เยี่ยม ยิงแม่งเลือดกระเซ็นกันเลยทีเดียว ยิงทีแม่งขี้กระเซ็นเลยครับ แม่น ไม่มีใครบอกว่ามันเป็นเกย์หรอกเฮีย มันแมนครับเราต้องเชื่อมันครับ
It's all rotten and he smells like shit. What the hell is this?
แล้วให้ทำยังไงต่อวะเนี่ย เฮ้ย ให้ทำอะไรอีกวะ เอ้าเฮีย กูไม่เป็นนะเว้ยเนี่ย
Are you dead? Hey! Are you dead?
เฮ้ย เฮ้ยไอ้เดน ไม่มึงยิงเขาตายมึงไปถามเขาอีก ตายหรือยัง หัวแปะขนาดนี้ไม่ตายมันไม่ใช่คนแล้วครับ ตอนนี้ก็อยู่กับน้องเหมือนเดิมนะครับเฮ้ยแล้วมันลุกยังไงวะ อ๋อ มีคน
Help! Go get someone!
เฮล ช่วยกูด้วย
There's been a shooting!
ช่วยกูด้วย เหมือนว่านะ <laughs> ดนตรีอย่างนี้แม่งต้องมีอะไรโผล่มาแน่นอนครับ นั่นไง อ๋อ มันเกิดมาเป็นซอมบี้วิ่งไอ้ลีวิ่งลีลีลุกลีลีลีวิ่งลีลีวิ่งโอ้โหยังล้มอีกลีลุกลุกเร็วลี ลีรีบรีบลีเอ้ย รีบรีบหน่อยลีรีบหน่อยรีบหน่อยรีบหน่อยลีเอ้ยลีเอ้ยรีบหน่อยลี ไอ้ลีมันรีบวิ่งหน่อยสิวะ ลีเอ้ยวิ่งครับลี ฮะวิ่งโอ้โหยังจะล้มอีกลีลีรีบวิ่งดิลี รีบวิ่งเลยครับ รีบวิ่งครับลีครับ ไม่ได้แจกครับ ปีนเลยปีน เยี่ยมครับเยี่ยม รอดครับแล้วก็รอโหลด ด้วย เยอะจุงเบยฮะ โหไอ้ซอมบี้ทำมอง กูไม่ได้อาบน้ำแม่งมาแอบดูเฉยเบย ไม่มีเสียงปืนด้วยครับ มันก็เฮ้ยไปแล้ว ซอมบี้ไปแล้วครับ ซอมบี้ก็ไปแล้ว เจ็บขามากเลยครับตอนนี้ปวดขี้
Hello?
ถุย ฮัลโหล
Anybody?
everybody มีใครอยู่ไหม ไม่มีด้วยไม่มีคนอะเราก็มาเปิดประตูอะ ดูก่อนครับ
I wonder if anybody's home.
มันบอกว่าอะไรนะ
I wonder if anybody's home.
โอ้โหมีคนอยู่ในบ้านไหมอะ
I wonder if anybody's home.
เอาวันเดอเอา เขาไปดิ
Hello?
ฮัลโหล มีคนอยู่ในบ้านไหม
Anybody home? I need a little help.
ช่วยผมด้วย ผมต้องการความช่วยเหลือ
Hello?
เอา There's something going on.
ไม่ได้ครับ ต้องเข้าไปอ่ะ ถ้าไม่เข้าไปจะอยู่ไม่ได้นะครับ เราก็เปิดเข้าไป
Coming in.
คามิน
Don't shoot, okay?
ผมเข้าไปแล้วนะ อะไรนะ อย่ายิง Don't shoot โอเค อะไรนะ โอ้โห ผมแปลไม่ทันไง
Ah!
Shit
Hello?
hello
I'm not an intruder. Or one of them.
โอ้โห วันเดม กูว่าแม่งไม่มีใครอยู่แล้ว ล่ะ
They need more help than I do.
กูว่าไม่มีใครอยู่แล้ว ฮะ ต้องดูครับ คราบเลือดตรงนี้ เป็นอันตราย โอ้โห กูอุตส่าห์เดินเดินแม่งไม่โดนเลือดเลยนะ ยังอุตส่าห์ล้มอีก โอ้โห เสื้อเลอะ เลอะหมดเลยฮะ เปิดเก๊ดูก่อนเนี่ย ไม่มีที่อะไรเลยครับ เราก็เปิด พัดลม ตู้เย็น รถไฟให้เธอ
Martians. That's a Savannah area code.
เออ บ่นอะไรโอ้มึง
That's the type of note you'd leave a babysitter.
รีบๆ อยากเล่นแล้วนะเนี่ย โห วอกกี้ทอกกี้ โอ้โห เก็บอีก ของใครไม่รู้แม่งเก็บอย่างเดียว ไอ้เฮียลี นะครับ ลีครับ ลีก็หยิบแก้วขึ้นมา กินน้ำ เราก็ไม่มีที่อะไรให้เก็บอีกแล้วนะครับ ผมว่าอย่าลื่นนะเว้ยลีเอ้ย ครับ เฮ้ย ดูเหมือนแม่งจะให้กด เฮ้ยกดผิด
Maybe there's something on there.
โอ้โห กดผิดนะครับ
3 new messages. Message 1,
เมสเซจใหม่
left at 5:43 p.m.
Hey, Sandra. This is Diana.
ให้
We're still in Savannah. Ed had a little incident with some crazy guy near the hotel, so we had to get him back to the ER and have it checked out.
ซาน ด้า ใคร ซานด้าวะ
Anyway, he's not feeling well enough to drive back tonight, so we're staying an extra day.
เราก็ ไม่มีอะไรทำอะ เราก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ
Thanks so much for looking after Clementine, and I promise we'll be back in time before <laughs> your spring break.
มาดูทีวี
Message 2, left at 11:19 p.m.
แล้วก็ ไม่มีอะไรครับ
Oh my God, finally.
โอ้ my god
I don't know if you tried to reach us. All the calls are getting dropped.
แล้ว หนู ไม่รู้
They're not letting us leave and aren't telling us anything about Atlanta.
อะไรฮะ ผมแปล ไม่ทัน
Please, please, just leave the city and take Clementine with you back to Marietta.
ใครคือเคลเมน ไทน์
I've got to get back to the hospital.
อ๋อ เคลเมน ไทน์
Please let me know that you're safe.
อ๋อสงสัยเป็นอีผู้หญิงที่เราเจอตอนที่เราบอกให้ช่วยครับ
Message 3, left at 6:51 a.m.
มันไม่ช่วย
Clementine, baby,
เคลเมนไทน์
if you can hear this,
ลูก
call the police. That's 911.
if you can hear
We love you.
ถ้าได้ยินนี่ถ้าได้ยินเหมือนกับถ้าได้ยินเนี่ยให้โทรเรียก 911 นะครับ โอ้โห แม่รักลูกนะ สงสัยเคมันไทยเป็น
Daddy?
พ่อ
Huh?
ฮะ
Hello?
สวัสดี
You need to be quiet.
You need to be quiet. โอ้โห นะฮะเรา มึง Are you okay?
Are you okay?
มึงโอ เคไหม
I'm okay. They tried to get me,
เออโอ เคโอเค
but I'm hiding until my parents come home.
อยู่ไหนวะ มาอะไรวะเนี่ย What your name อ่ะ ไม่ครับเรารู้ชื่อมันแล้ว Where are you
Where are your parents?
มึงอยู่ไหน
They took a trip and left me with Sandra. They're in Savannah, I think, where the boats are.
มึงอยู่ไหน ไอเซฟมึง Where are you
Where are you?
I'm outside in my treehouse. They can't get in.
มึง อยู่ไหนอ๋ออยู่บ้าน ต้นไม้
That's smart.
See? Can you see me?
ดูนี่
I can see you through the window.
มึงเห็นกูไหม กูอยู่ตรงหน้าต่างเนี่ย โอ้โห อ้าว เอี้ย เอี้ยยังไงวะคิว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  คิวคิวคิวอี ไม่ได้แดกครับ ไม่ได้แดกจะล้มอีกโอ้ยไอลีเอ้ยลีเอ้ย ลีเอ้ยโอ้โห กะหรี่เปียก มึง โอ้โห เหี้ยผีไม่มีตั้ง เฮ้ยกดผิดเหี้ยเฮ้ยกดผิดลืมกดอีเหี้ยโอ้โหอีไม่ได้แดกแล้วครับ มึงถีบนี่ เอาอีกเหรอเอาอีกเหรอ เฮ้ยเอาอีกเหรอ ออกมา ทุบแม่งเลย นะครับทุบอีก กูตกใจนะเว้ย ตกใจนะ ตกใจนะ เยี่ยมครับ นี่คือแฟนน้องอาร์มนะครับแฟนน้องอาร์มนะครับ
Man.
แมนไม่มีใครบอกมึงเป็นเกย์หรอกไอ้ลี
Yeah.
เลือด
Did you kill it?
ฆ่าเขา ต่อไป
I don't know.
กูไม่รู้มึงฆ่าเขาทำไม
Think so.
กูไม่รู้
Sometimes they come back.
Have you killed one?
No, but they get shot a lot.
You've been all by yourself through this?
ยูเป็น แปล ไม่ทัน
Yeah, I want my parents to come home now.
ช่างแม่ครับ
I think that might be a little while, you know?
กูนะ
Oh.
โอ้
Look, I don't know what happened, but I'll look after you until then.
ตอนมันไม่ได้เกิดอะไรขึ้นอะไรนะ
What should we do now?
ต้อง look for help before it get back get off here ว่าออกไปตอนนี้
We need to find help before it gets dark.
โอเคครับ
Yeah, it's not safe at night.
Yeah I don't save ตอนกลางคืนมันไม่ปลอดภัยบอก
Let's go.
Let's go.
Stay close to me.
โอเคอะเราคือลีสักอย่างครับ เราไม่กลัว กลัวครับ เมื่อกี้ไม่จับคนนั้นไม่ออกมาไม่จับ นะ ขึ้นเป็นไทยครับ วิ่งก่อนเลยนะ เฮ้ย วิ่งก่อนวิ่งก่อนเลยครับเป็นไทยไม่ไง โอเคครับ part นี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ part หน้าออกไปข้างนอกครับไปหาสองคนนี้กัน โอเค bye guys.